สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องการวิเคราะห์ระดับภาษาคำถามชวนคิดเช่นเดิมครับ เรียนกับครูเน้นย้ำว่าต้องมีคำถามชวนคิดทุกคาบทุกชั่วโมง อะไรคือสิ่งที่กำหนดให้ภาษาต่างระดับกัน นักเรียนลองคิดสิครับว่าอะไรเอ่ย อะไรคือสิ่งสิ่งนั้น อะไรคือสิ่งที่ทำให้ภาษามันต่างระดับกัน เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันมาแล้วว่าระดับภาษามี 5 ระดับด้วยกัน วันนี้ครูถามว่าอะไรคือสิ่งที่กำหนดให้ภาษาต่างระดับกัน เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พอจะนึกได้ไหม พอจะ เข้าใจ พอจะเป็นแนวทางได้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ภาษาต่างกัน ถ้ายังไม่เข้าใจเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาอย่างที่ 1 คือโอกาสและสถานที่ โอกาสและสถานที่ โอกาสและสถานที่คืออะไร คือการสื่อสารกับบุคคลในที่ประชุม ในที่สาธารณะ ในตลาด ในร้านค้าหรือที่บ้าน ย่อมใช้ระดับภาษาต่างกัน นั่นหมายความว่าเราคงไม่สามารถใช้ภาษาในที่ประชุมกลุ่มใหญ่ที่ประชุมรัฐสภา ไปคุยในตลาดสดสนามเป้า หรือตลาดสดปิ่นทองบางบอนได้ เราต้องใช้ให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ 2 บอกว่าสัมพันธภาพระหว่างบุคคล สัมพันธภาพระหว่างบุคคลก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั่นเอง บุคคลย่อมมีความสัมพันธ์ต่อกันในหลายลักษณะ การเป็นเพื่อนสนิท การเป็นผู้ที่เพิ่งรู้จักกัน ผู้ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ย่อมใช้ระดับภาษาแตกต่างกันทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ดี ปัจจัยนี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยข้อที่ 1 ก็คือสถานที่ใช่ไม่ใช่ ปัจจัยข้อ 1 คืออะไรนะ คือโอกาสและสถานที่ ตัวอย่างเช่น คุณครูกอไก่กับคุณครูขอไข่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก เวลาอยู่ด้วยกันจะใช้ภาษา ที่เป็นกันเอง เมื่อมาพูดกันในที่ประชุมครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง คุณครูกอไก่กับคุณครูขอไข่ก็ไม่สามารถใช้ภาษาแบบนั้นในที่ประชุมแห่งนี้ได้ นั่นกำลังจะบอกทุกคนว่า สัมพันธภาพระหว่างบุคคลก็เป็นสิ่งกำหนดความแตกต่างของระดับภาษา และเหนือสิ่งอื่นใด โอกาสสถานที่ก็เป็นตัวกำหนดระดับภาษาเช่นเดียวกัน ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 คือลักษณะของเนื้อหา ในประเด็นนี้นะครับบอกไว้ว่าเนื้อหาของสารส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์กับโอกาสที่ใช้ในการสื่อสารอยู่ไม่น้อย เช่น เนื้อหาเรื่องส่วนตัวก็ไม่สามารถใช้ภาษาระดับพิธีการ หรือระดับทางการได้ แม้เนื้อหาทำนองเดียวกันอาจใช้ภาษาต่างๆกันได้ทั้ง 5 ระดับได้ แต่เนื้อหาบางเรื่องไม่อาจใช้ภาษาต่างกันเป็นหลายระดับ เพราะถ้าใช้ภาษาไม่เหมาะสม ก็จะทำให้การสื่อสารไม่สัมฤทธิ์ผลตามที่ต้องการ และนี่คือปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาในข้อที่ 3 ไปกันต่อนะครับ ในข้อที่ 4 ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาในข้อที่ 4 ก็คือ สื่อที่ใช้ครับ สื่อที่ใช้เช่น จดหมายส่วนตัวผนึกซอง ไปรษณียบัตร การบอกต่อๆกันไปด้วยปาก การพูดทางเครื่องขยายเสียง การพูดผ่านวิทยุกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ ย่อมใช้ภาษาต่างระดับกัน นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าในโรงเรียนของนักเรียนในแต่ละวันจะมีรายการเสียงตามสายในตอนเช้า บุคคลผู้ดำเนินรายการหรือเพื่อนนักเรียนหรือคุณครูที่ใช้เป็นผู้ดำเนินรายการเสียงตามสาย มักใช้ภาษาที่เป็นทางการกับกึ่งทางการ ไม่สามารถใช้ภาษาระดับสนทนาหรือระดับกันเองได้ เพราะจะทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือนะครับ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าสื่อที่ใช้มีส่วนสำคัญที่จะกำหนดระดับภาษา กลับมาเน้นย้ำอีกครั้งนึงครับ กลับมาทวนอีกครั้งหนึ่งคำถามถามว่า ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษามีอะไรบ้าง อันที่1ครับคือโอกาสและสถานที่ ข้อที่2ครับสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ข้อที่ 3 ลักษณะของเนื้อหา และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ครับ สื่อที่ใช้ทั้ง 4 ประเด็นนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาให้แตกต่างกันไปครับ ลักษณะของภาษาระดับต่างๆ ในประเด็นนี้เราจะพูดถึงลักษณะของภาษานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า ข้อ 1 ครับ การเรียบเรียง การเรียบเรียงคืออะไร การเรียบเรียงเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ภาษาต่างระดับกันจำเป็นต้องใช้ความพิถีพิถันในการเรียบเรียง เกี่ยวกับลำดับหรือระเบียบใจความที่แตกต่างกันออกไป เช่น ภาษาระดับพิธีการและระดับทางการ จะต้องใช้ข้อความที่ต่อเนื่อง กลมกลืนกัน มากกว่าภาษาระดับกึ่งทางการ และในการใช้ภาษาเขียนไม่ว่าในระดับใด จะต้องระมัดระวังในเรื่องลำดับข้อความมากกว่าภาษาพูด เพราะผู้อ่านไม่อาจถามผู้เขียนได้ ในข้อนี้กำลังจะบอกว่าการเรียบเรียงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเราเรียบเรียงได้ชัดเจนชัดถ้อยชัดความกระชับ ได้ใจความเมื่อผู้อ่านรับสารเขาย่อมเข้าใจได้ในทันที การเรียบเรียงหรือการเขียนเนี่ยเขาเรียกว่ามีข้อบกพร่องกว่าการพูดตรงที่ว่า ผู้อ่านไม่สามารถถามผู้เขียนได้ แต่ภาษาพูดเมื่อพูดไปแล้วอย่างครูสอนอยู่ไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถถามครูได้นะครับ การเรียบเรียงจึงเป็นลักษณะของภาษาระดับต่างๆ ที่ทำให้แตกต่างกัน ประเด็นที่ 2 ครับ กลวิธีการนำเสนอ กลวิธีการนำเสนอภาษาระดับพิธีการและระดับทางการ มักใช้กลวิธีการนำเสนอตามรูปแบบที่กำหนดไว้ เช่นคำกราบบังคมทูลหรือคำกล่าวรายงาน ส่วนการนำเสนอที่ใช้ภาษาระดับกึ่งทางการ หรือระดับไม่เป็นทางการ จะใช้วิธีการนำเสนอที่ไม่ยึดรูปแบบที่ตายตัวมากนัก ผู้นำเสนออาจจะค้นหาวิธีการนำเสนอที่แปลกใหม่ เพื่อดึงดูดใจผู้ฟัง ต้องบอกนักเรียนก่อนว่ากลวิธีการนำเสนอของภาษาในแต่ละระดับย่อมแตกต่างกัน ภาษาพิธีการกับภาษาที่เป็นทางการ มักจะไม่มีการเล่น ไม่มีการใช้คำที่วาบหวามคำที่ชวนให้กระตุ้นให้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วย แต่ถ้าเป็นระดับอื่นลงมา เขาสามารถปรับเปลี่ยนให้เกิดความน่าสนใจ ให้เกิดการกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกอยากฟังได้มากยิ่งขึ้นนะครับ 3 ครับ ถ้อยคำที่ใช้มีข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำดังต่อไปนี้ 3.1 คำสรรพนาม ภาษาระดับพิธีการ ระดับทางการ และระดับกึ่งทางการ ย่อมใช้สรรพนามบุรุษที่ 1 และบุรุษที่ 2 ต่างกับภาษาระดับไม่เป็นทางการ และระดับกันเอง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ครูมีตัวอย่างมาให้นะครับ บุรุษที่ 1 ของภาษาที่เป็นพิธีการและทางการ ตลอดจนกึ่งทางการ จะใช้บุรุษที่ 1 เป็นกระผม ผม ดิฉัน และข้าพเจ้า ส่วนบุรุษที่ 1 ของภาษาที่ไม่เป็นทางการและระดับกันเองจะใช้คำว่าฉัน ผม อิฉัน เรา หรือหนู นักเรียนสังเกตไหมว่าแค่สรรพนามบุรุษที่ 1 เราก็ใช้แตกต่างกันแล้ว ยกตัวอย่างเช่น วันหนึ่งครูได้รับเชิญอีกแล้ว ได้รับเชิญเก่งเหลือเกิน ได้รับเชิญไปพูดในที่ประชุมของสภาครูแห่งประเทศไทย ครูจะใช้สรรพนามแทนว่า หนูมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งครูเป็นตัวแทนของครูทั่วประเทศคุยกับคนที่มาร่วมประชุม มันจะเหมาะสมไหม ควรจะใช้คำว่ากระผมหรือผมหรือข้าพเจ้าจึงจะเหมาะสมกว่า ถ้อยคำที่ใช้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ระดับภาษาแตกต่างกันในประเด็นที่ 1 คือคำสรรพนาม และ 2 ครับคำนามคำสามัญนามหลายคำใช้แตกต่างกันระหว่างระดับทางการขึ้นไป และระดับต่ำกว่าทางการ เรามาดูตัวอย่างของคำกันนะครับ โรงหนังใช้เป็นโรงภาพยนตร์ในระดับทางการ ใบขับขี่ใช้เป็นใบอนุญาตขับรถยนต์ บัสเลนใช้เป็นช่องเดินรถประจำทาง งานแต่งงานใช้เป็นงานมงคลสมรสครับ และคำต่อไปครับคือคำวิสามัญนาม คำวิสามัญนามคือนามชื่อเฉพาะ เช่น ชื่อโรงเรียน ชื่อคน ในภาษาระดับทางการขึ้นไปต้องใช้ชื่อเต็มให้ถูกต้องนะครับ และต่อไปครับคือคำลักษณะนาม ในภาษาระดับทางการขึ้นไปจะต้องใช้ถูกแบบแผน นักเรียนส่วนใหญ่ นึกอะไรไม่ออกบอกอันปากกา1อันกรรไกร1อันไม่ถูกนะครับ ใช้อันไม่ได้จะต้องใช้ถูกแบบแผน เช่น สวิง1ปาก เทียนไข1เล่มเป็นต้นนะครับ ต่อไป เป็นคำกริยา คำกริยาในภาษาไทยมีคำกริยาที่ใช้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เช่น กริยาคำว่าตาย ใช้ต่างๆกันตามฐานะของบุคคลและโอกาส
ซึ่งอาจใช้ เสีย สิ้น ถึงแก่กรรม ถึงแก่อนิจกรรม ถึงแก่อสัญกรรม ถึงชีพิตักษัย สิ้นพระชนม์ สวรรคต มรณภาพ เป็นต้น
ถ้านักเรียนสังเกตคำกริยาเกี่ยวคำว่าตายที่ครูนำมาให้เป็นตัวอย่าง จะเริ่มตั้งแต่คนธรรมดาสามัญชน เสียสิ้นถึงแก่กรรมถึงแก่อนิจกรรม ไปจนถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน สิ้นชีพิตักษัยสิ้นพระชนสวรรคตและ พระสงฆ์คือมรณภาพ เห็นไหมครับว่าฐานะของบุคคลที่แตกต่างกัน ก็ใช้คำกริยาที่แปลว่าตายแตกต่างเช่นเดียวกัน คำกริยาบางคำเมื่อนำมาใช้ในภาษาที่ไม่เป็นทางการใช้แบบหนึ่ง แต่เมื่อใช้ในภาษาระดับทางการก็จะเป็นอีกคำหนึ่ง เช่นคำว่า ตีตรา ตีตราคือประทับตรา เผาศพคือฌาปนกิจ ออกลูกออกลูกคือคลอดบุตรนะครับ รดน้ำแต่งงานก็คือหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ เห็นไหมครับ นี่คือคำกริยาที่ใช้แตกต่างกันตามระดับของภาษา ไปกันต่อนะครับ พอเป็นกริยาเศษต่อไปเป็นคำวิเศษ คำวิเศษคืออะไร คำวิเศษที่ว่านี้ก็คือใช้ขยายคำกริยาและคำวิเศษด้วยกัน มักใช้ในภาษาระดับไม่เป็นทางการ และภาษาระดับกันเอง ภาษาระดับทางการขึ้นไปจะไม่นิยมใช้คำวิเศษบอกลักษณะ และวิเศษบอกปริมาณ เช่น เปรี้ยวจี๊ด
ขมปี๋ อ้วนฉุ ยุ่งจัง ยิ้มแฉ่ง
จะมีใช้บ้างบางคำ เช่นคำว่ามาก คำว่าเป็นอันมาก หรือคำว่าจัด สรุปสั้นๆว่าคำวิเศษมักจะไม่ใช้ขยายคำกริยาและคำวิเศษด้วยกันนะครับ จะใช้เพียงบางคำเท่านั้นได้แก่คำว่า มาก เป็นอันมาก หรือคำว่าจัดนะครับ และประเด็นที่ 5 ครับคำชนิดอื่นๆคำชนิดอื่นๆ เช่นคำบุพบทคำสันธาน มักไม่ทำให้ภาษาเปลี่ยนระดับ เช่นคำว่า ครับ สิ นะ เถอะ มักใช้ในภาษาระดับไม่เป็นทางการ และระดับกันเองเท่านั้น ในประเด็นการออกเสียงอย่างนั้น อย่างนี้ ยังไง เราจะใช้เฉพาะภาษาระดับกึ่งทางการลงมา ในการพูดที่ใช้ภาษาระดับทางการขึ้นไป ควรใช้คำว่า อย่างนั้น อย่างนี้ และอย่างไรเป็นต้นครับ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับปัจจัยกำหนดระดับภาษาในประเด็นต่างๆ แล้ว เราจะมาประยุกต์ความรู้สู่การปฏิบัติ เมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาแล้ว นักเรียนจะต้องนำเนื้อหาที่เรียนมาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในการทำข้อสอบได้ วันนี้คุณครูมีข้อสอบมาฝึกให้นักเรียนฝึกทำข้อที่ 1 ครับ โจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ภาษาระดับทางการ ข้อใดไม่ใช่ระดับภาษาทางการกอไก่ เมืองเพตราประเทศจอร์แดนเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ขอไข่ เมืองเพตราเป็นนครโบราณกลางทะเลทรายที่เกิดขึ้นมากกว่า 2,000 ปี ข้อคอควาย จุดเด่นของเมืองเพตราคือปราสาทหินแกะสลักที่สวยงาม และข้ององู เมื่อย่ำเท้าเข้าไปอีกไม่ไกลนัก จะเห็นเนินผาหินสีชมพู ซึ่งจะทำให้เรารู้ถึงความมหัศจรรย์ของ โลกใบนี้ นักเรียนก็ต้องมาดูว่าในแต่ละข้อ มีคำกริยาคำวิเศษคำวิสามัญนามหรือคำสรรพนามอย่างไรบ้างที่บ่งชี้หรือบ่งบอกว่าภาษาเขาแตกต่างไปจากภาษาทางการ เป็นอย่างไรบ้างให้เวลา30วินาทีเริ่มจับเวลา หมดเวลาครับตอบข้อไหนกัน ตอบข้อไหนเอ่ยใครตอบข้อกอไก่มีไหมเอ่ยมีนะครับ และเฉลยของข้อนี้ก็คือข้อ งองูครับทำไมถึงตอบงองู เมื่อย่ำเท้าเข้าไปอีกไม่ไกลนักจะเห็นเนินผาหินสีชมพูซึ่งจะทำให้เรารู้ซึ้งถึงความมหัศจรรย์ของโลกคำว่าย่ำเท้าคำคำนี้ไม่ใช่ภาษาระดับทางการอย่างแน่นอนถ้านักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าในข้อความที่ให้มามีคำไหนคำสำคัญคำไหนที่เป็นภาษาต่างระดับนักเรียนก็จะตัดตัวเลือกได้และประยุกต์ใช้ความรู้จากการเรียนมาทำข้อสอบได้ เป็นอย่างไรบ้างกับข้อแรกถ้าใครยังไม่ถูกยังไม่เป็นไรครับไปดูกันข้อที่2ข้อที่2โจทย์ถามว่าข้อใดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดกอไก่บอกไว้ว่าตึกระฟ้าทั้งหลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นมิให้ลมพัดเข้าสู่ตัวเมือง ตึกระฟ้าทั้งหลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นมิให้ลมพัดเข้าสู่ตัวเมือง คำนี้อ่านว่าตึกระฟ้าไม่ใช่ ตึกกระฟ้านะครับอ่านดีๆนะนักเรียนเหมือนคำว่าตากลมกับตากลมอ่ะต้องอ่านให้ถูกต้องนะขอไข่ถ้ายังมีฝุ่นและควันมากเช่นนี้กรุงเทพมหานครก็คงมิใช่เมืองฟ้าอมรอีกต่อไปถ้ายังมีฝุ่นและควันมากเช่นนี้กรุงเทพมหานครก็คงมิใช่เมืองฟ้าอมรอีกต่อไป ข้อคอควายครับ ฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศ ฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศ และตัวเลือกที่4งองูสิ่งที่ก่อสร้างเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่สกัดกั้นไม่ให้ฝุ่นละอองกระจายไปในมุมกว้าง สิ่งที่ก่อสร้างเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่สกัดกั้นไม่ให้ฝุ่นละอองกระจายไปในมุมกว้าง คำถามถามว่าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อใดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดตีเส้นใต้ไว้ 1,000 เส้นดอกจัน100 ดอกเหมาะสมที่สุดแสดงว่าจะต้องไม่มีภาษาพูดภาษาปากภาษาที่เป็นกันเองเลย ข้อไหนเอ่ยให้เวลา30นาทีเช่นเดิม หมดเวลาครับหมดเวลาเฉลยคือ ข้อคอควายครับข้อคอควายนะครับฝุ่นที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศลอยอยู่ทั่วไปในอากาศข้ออื่นล่ะทำไมถึงเป็นภาษาทางวิชาการไม่ได้เพราะเขามีคำที่บ่งบอกถึงเป็นภาษาต่างระดับไม่ว่าจะเป็นตึกระฟ้าเมืองฟ้าอมรหรือว่าสกัดกั้นไม่ให้ฝุ่นละอองและนี่คือหลักการประยุกต์ความรู้สู่การปฏิบัติว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาแล้วสามารถเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ทำข้อสอบได้หรือไม่เวลาของครูก็เดินทางมาถึงท้ายคาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ครูขอให้ต้องใช้คำว่าขอให้เชิญชวนนักเรียนให้นักเรียนพิจารณาข้อความหรือประโยคต่อไปนี้ในแง่ของระดับภาษาว่าถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อใดคิดว่าไม่ถูกต้องให้แก้ไขแล้วบอกเหตุผลด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับให้นักเรียนพิจารณาข้อความหรือประโยคต่อไปนี้ในแง่ของระดับภาษาว่าถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดข้อใดคิดว่าไม่ถูกต้องให้แก้ไขและบอกเหตุผลด้วยซึ่งข้อความมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ครับนักเตะทีมยุวชนไทยประกาศศักดาในการแข่งขันฟุตบอลไลออนซิตี้คัพครั้งที่10รอบแรกที่สิงคโปร์โดยเคี่ยนทีมเศรษฐีน้ำมันแห่งควาต้า 3-1 ที่มาข่าวกีฬาในหนังสือพิมพ์รายวันนี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับที่ประชุมตกลงพร้อมกันว่าอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเบิกเงินงบพิเศษเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่น้ำท่วมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระทรวงมหาดไทย ที่มาจากรายงานการประชุมคณะกรรมการป้องกันอุทกภัยข้อที่3ขอเชิญเสด็จลงได้แล้วอาหารตั้งโต๊ะพร้อมแล้ว ขอเชิญเสด็จลงได้แล้วอาหารตั้งโต๊ะพร้อมแล้ว ที่มาคือแม่ร้องบอกพ่อบ้านและลูกๆให้มารับประทานอาหารข้อ4ครับหวังว่าท่านคงไม่เปิดวิทยุดังรบกวนเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นการช่วยกำจัดมลพิษของเสียง หวังว่าท่านคงไม่เปิดวิทยุดังรบกวนเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นการช่วยกำจัดมลพิษของเสียงที่มาจากการกล่าวเชิญชวนทางวิทยุกระจายเสียงเพื่อกำจัดมลพิษของเสียง และข้อที่5ข้อสุดท้าย กระผมมีความเห็นว่าสมาคมควรเปิดการอบรมอาชีพต่างๆที่น่าสนใจให้แก่แม่บ้านที่มีเวลาว่างเป็นทางให้แม่บ้านได้หาลำไพ่และประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นกระผมมีความเห็นว่าสมาคมควรเปิดการอบรมอาชีพต่างๆที่น่าสนใจให้แก่แม่บ้านที่มีเวลาว่างเป็นทางให้แม่บ้านได้หาลำไพ่และหาประสบการณ์เพิ่มขึ้น และนี่คือกิจกรรมท้ายบทเรียนทั้ง5ข้อที่คุณครูได้ฝากไว้ให้นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ตัวเองว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของระดับภาษามากน้อยแค่ไหน
และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับนักเรียนการเรียนภาษาไทย นอกจากจะเรียนเพื่อเกิดการเรียนรู้ เรียนเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยแล้ว การเรียนภาษาไทยยังเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน